บอลคาราบาวครับอังกฤษวันนี้ สาม คู่ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลก็จะมาจัดแนวทางคัดเน้นทั้งหมด สาม คู่สำหรับบอลคาราบาวครับอังกฤษนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดหัวที่คู่แรกเลยสำหรับฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะครับคู่นี้นะผมเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับฟูแล่มนะผมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษของเขาเนี่ยถามว่าทำได้ดีไหมเก็บชัยชนะได้หนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดเพิ่งเสมออาร์เซนอลมาก็ถือว่าทำได้ดีมากกับกันนะผมกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ไม่แพ้ใครเลยโดยการเก็บชัยชนะได้สองและเสมอไปหนึ่งโดยการที่เสมอเบรนท์ฟอร์ดนัดแรกนะครับผมแล้วก็เจอกับแมนยูก็ชนะแมนยูได้ สองศูนย์ เจอบอร์นมัธก็ชนะ สองศูนย์ เท่ากับว่าตอนนี้นะผมฟอร์มของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ดีมากๆเลยแต่ถ้ามองเรื่องสถิติที่เคยเจอกันมานะผมเก้านัดหลังสุดทุกรายการเป็นทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะทั้งไปทั้งกลับทั้งนั้นเลยนะครับผมเท่ากับว่าในเรื่อง head to head สเปอร์ดีกว่าอย่างชัดเจนนะผมแต่นัดล่าสุดเนี่ยต้องยอมรับว่าฟูลแลมเจอเกมหนักมาเจอกับอาร์เซนอลนะผมอาจจะใช้นักเตะอย่างเต็มที่แต่ว่าสเปอร์เนี่ยเจอเกมที่ไม่ได้ยากมากแล้วก็ในเรื่องความพร้อมในเรื่องตัวนักเตะเนี่ยทางสเปอร์ดูดีกว่ามากนะครับผมนัดนี้ให้มองไปที่ทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้เลยนะครับและไปดูคู่ที่สองที่ผมจัดให้นะผมเป็นทางทานเมียโรเวอร์นะผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับทานเมียโรเวอร์นะผมฟอร์มสี่นัดหลังสุดในบอลอังกฤษลีกทูเนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวและแพ้ไปถึงสามนะครับผมก็ถือว่าฟอร์มโดยรวมย่ำแย่อย่างมากกับการกับเลสเตอร์ซิตี้ที่ฟอร์มดีมากๆเลยนะผมทั้งในบอลลีกครับนะครับผมหรือจะเป็นในบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษก็เก็บชัยชนะได้ทุกนัดนะผมก็ชนะทางโคเวนที่ชนะทางเบอร์ตันนะครับผมชนะฮันเดอร์ฟิลด์ชนะคาร์ดิฟและนัดล่าสุดก็ชนะล็อกเทนแฮมมาเท่ากับว่ามาตรฐานของทางเลสเตอร์ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนนะผมแต่คู่นี้เคยเจอกันมาในปี สองพันแปด สองพันเก้า มันก็ไม่ได้หวังผลอะไรอยู่แล้วนะผมว่าผลเนี่ยมันวัดไม่ได้อยู่แล้วเพราะห่างมันเป็นถึงสิบสี่ปีนะผมมันอาจจะไม่ได้วัดผลอะไรมากนะผมแต่ถ้ามองโดยรวมแล้วก็ต้องพูดตามตรงว่าทีมร้อนแรงอย่างทางเลสเตอร์ที่ฟอร์มช่วงนี้กำลังมามากๆเลยนะผมถามว่าจะไปแพ้ทีมอย่างทางทานเมียหรอมันไม่ใช่อยู่แล้วนะผมมีแค่ว่าจะจบได้กี่ลูกแค่นั้นเองนะผมนัดนี้ให้มองไปที่ทางเลสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายนะครับผมเตะเวลาตีสองตรงเป็นคู่ทางซอลฟอร์ดซิตี้นะผมเจอกับทางยุงทองลีดยูไนเต็ดนั่นเองนะครับซอลฟอร์ดนะผมในบอลลีกทูเนี่ยเขาเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปสามฟอร์มโดยรวมถือว่าแย่อยู่นะครับผมแต่กับการกับทางเลสเตอร์นี่ที่ดูก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะผมก็ในลีกนะครับผมในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวนะผมเสมอไปสองและแพ้ไปหนึ่งส่วนบอลถ้วยเนี่ยเขาชนะทางชูบิลี่มาแต่ถ้ามองโดยรวมนะคู่นี้เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งในปี สองพันสิบเก้า ก็เป็นยุงทองนะผมในยุคเบลซ่าก็กดไปถึงสามประตูศูนย์แต่ถ้ามองโดยรวมวันนี้แล้วนะครับผมยุงทองลีดยูไนเต็ดที่มีชื่อชั้นที่ดีกว่าและเปิดมาถามว่าหนักไหมก็ยังพอดีนะผมมองว่าพอดีขอจบแค่หนึ่งลูกยังพอได้ยิ้มมั่งนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่ายุงทองลีดยูไนเต็ดก็จะเป็นอีกหนึ่งทีมที่จะคว้าชัยได้นะครับผมนัดนี้ให้มองไปที่ทางยุงทองลีดยูไนเต็ดได้เลยนะครับเอานี้ก็คัดไปเน้นทั้งหมดสามคู่นะครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยนะครับผมและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ